สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับดอกกุหลาบใบตองสุกทั้งดอกตูมและดอกบานในรูปแบบนี้ แล้วก็จะเป็นการเข้าช่อในลักษณะนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ เราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ เริ่มต้นการทำเราก็จะพับในส่วนของดอกกุหลาบตูมก่อนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้ในส่วนของใบตองสุกในรูปแบบนี้นะคะจำนวน2เส้น จากนั้นหันฝั่งสีด้านนวลลงด้านล่าง แล้วก็หันฝั่งแข็งชี้ลงนะคะ แล้วก็เว้นความยาวของก้าน1นิ้วครึ่ง แล้วพับหักมุมไปทางด้านหลัง มุมทางด้านขวา พับให้แนวใบตองตั้งฉากขึ้นค่ะ จากนั้นหมุนเก็บมุมจากซ้ายไปขวา หมุนเก็บมุมวนไปให้ตรงส่วนของขอบชิดขอบแบบนี้ จากนั้นนะคะเราก็จะพับไปฝั่งตรงข้าม เป็นการพับสลับลงพร้อมกับเฉียงปลายใบค่ะ และสลับขึ้น เฉียงปลายใบเช่นเดิม และสลับลงแล้วหมุนเก็บมุมจากซ้ายไปขวาให้ขอบชิดขอบเหมือนกัน จากนั้นเราก็ทำแบบนี้ละค่ะไปเรื่อยๆ จนกว่าใบตองใบที่1นะคะ จะเหลือความยาวอยู่ที่1นิ้วค่ะ เมื่อแนวใบตองเหลืออยู่ที่1นิ้วแล้วนะคะ เราก็จะตัดให้ตรง จากนั้นก็นำเส้นที่2หรือว่าใบที่2มาต่อเข้ากันค่ะ โดยการหันฝั่งที่เป็นมุมด้านแข็งนะคะ ชี้ขึ้นด้านบนแล้วก็หันสีด้านนวลเข้าหาตัว จากนั้นสอดใบให้ขนานกันในลักษณะนี้ จากนั้นก็พับสลับขึ้น และพับสลับลงพร้อมกับเฉียงปลายใบไปเรื่อยๆค่ะ เราก็พับเก็บมุมในรูปแบบนี้แล้วก็หมุนวนไปนะคะ จนกว่าแนวใบตองใบสุดท้ายจะเหลือความยาวอยู่ที่2นิ้ว หรือตามที่เหมาะสมค่ะ เมื่อแนวใบตองเหลือความยาวตามที่เหมาะสมพลิกกลับด้าน จากนั้นพับมุมทางด้านขวา กดลงด้านล่าง แล้วมุมทางด้านซ้าย พับมาทับฝั่งขวา ปลายใบเหลือเล็กน้อย เราก็บีบให้แบนและหมุนรอบฐานคอดอกด้านตรงจนสุดปลายใบพร้อมกับดึงให้กระชับไปด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้แม็กเย็บตรงมุมด้านล่างได้เลย จากนั้นก็ตัดเก็บมุมออกให้ดูเรียบร้อยค่ะ ก็จะได้ในส่วนของดอกกุหลาบตูมในรูปแบบนี้ แล้วต่อไปนะคะเราไปดูวิธีการพับดอกกุหลาบบานค่ะ เริ่มต้นการทำค่ะ แนวเส้นที่1นะคะ เราก็เว้นความยาวของก้านเช่นเดียวกัน จากนั้นพับหักมุมไปทางด้านหลัง มุมทางด้านซ้ายพับไปขวาให้อยู่กึ่งกลาง มุมด้านบนพับลงมาทับด้านล่าง แล้วหมุนเก็บมุมจากซ้ายไปขวา1รอบให้เป็นลักษณะเกสรตรงกลาง และบังคับมุมด้านบนให้เป็นสามเหลี่ยมเล็กๆ แล้วพับหักมุมไปฝั่งตรงข้ามหมุนซ้ายไปขวา ทำในรูปแบบเดิม พับหักมุมไปฝั่งตรงข้ามหมุนซ้ายไปขวา พับแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆจนกว่าปลายใบตองจะเหลือความยาวอยู่ที่2นิ้วค่ะ เมื่อความยาวของปลายใบตองเหลืออยู่ที่2นิ้วหรือตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการต่อแนวเส้นที่2 โดยการตัดฝั่งที่เป็นมุมแข็งนะคะ เป็นการตัดเฉียง ในรูปแบบนี้ค่ะ จากนั้น หันฝั่งสีด้านนวลประกบเข้าด้านในค่ะ เป็นการต่อแนวเส้นเหมือนเดิม แล้วก็พับหักมุมแนวเส้นนะคะ ไปฝั่งตรงข้าม และหมุนเก็บมุมจากซ้ายไปขวาเช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นก็ทำในรูปแบบนี้วนไปจนกว่าแนวเส้นใบสุดท้ายจะเหลือความยาวอยู่ที่2นิ้วนะคะ และเมื่อแนวใบตองเหลือความยาวตามที่เราต้องการแล้ว เราจะทำการเก็บปลายใบด้วยวิธีการพลิกตรงส่วนของก้านขึ้น แล้วพับหักมุมตรงส่วนนี้นะคะ พับวนไปจนกว่าจะครบ2รอบ เสร็จแล้วบีบปลายใบตองให้แบนและหมุนรอบฐานคอดอกด้านตรงจนสุดปลายใบค่ะ จากนั้นก็ใช้แม็กเย็บเลย ก็เสร็จแล้วในส่วนของดอกกุหลาบบานในรูปแบบนี้ค่ะ เราไปดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการทำในส่วนของก้านจะใช้ลวดสำเร็จเบอร์ 24 ค่ะ ความยาวของก้านอยู่ที่ 15 เซนติเมตร ปรับเปลี่ยนระยะได้ตามความเหมาะสมค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีก้านสำเร็จหรือว่าลวดทำดอกไม้สามารถใช้เป็นทางมะพร้าวแทนได้ แต่ว่าในส่วนของทางมะพร้าวก็ไม่สามารถโค้งงอได้ค่ะตรงส่วนของข้อดีของลวดก็คือสามารถโค้งปรับได้ แต่ตรงนี้แล้วแต่ความสะดวกในการใช้งานนะคะ แล้วต่อไปเราก็จะทำในส่วนของใบเล็กๆในรูปแบบนี้ เราจะใช้ทั้งหมด4ใบค่ะ ในคลิปตัดเตรียมไว้แล้ว1ใบนะคะ เราก็ตัดแบบนี้ละค่ะให้ได้ระยะที่เท่ากันทั้งหมด4แผ่น จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการพับครึ่งทำทีละใบค่ะ จากนั้นเว้นความยาว โทษทีค่ะ เว้นตรงกึ่งกลางไว้อยู่ที่2มิล ตัดลึกเข้าไป1นิ้ว แล้วก็ตัดให้เป็นลักษณะมุมโค้งมุมเว้าเป็นรูปใบไม้เล็กๆในรูปแบบนี้ และส่วนที่เหลือก็ทำเช่นเดียวกันเลยค่ะ ค่ะนอกจากการทำกระทง นอกจากการพับในส่วนของดอกกุหลาบไม่ว่าจะเป็นดอกตูมหรือดอกบานในรูปแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วเราก็ยังมีวิธีการร้อยมาลัยดอกไม้สดการทำพวงมาลัยจากริบบิ้นการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบต่างๆ หรือการทำกระทงใบตองค่ะเพื่อนๆท่านใดต้องการรับชมคลิปเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้ที่ทางช่อง YouTube PPP Channel นะคะ เมื่อเราตัดจำนวนใบครบตามที่ต้องการแล้วเราไปดูวิธีการประกอบค่ะเราจะใช้ในส่วนของฟอลเทปในการพันติดนะคะ ตัดความยาวตามที่เหมาะสมค่ะ แล้วต่อไปเพื่อนๆก็นำในส่วนของก้านมาเลยค่ะเราก็จะเริ่มต้นการทำจากดอกกุหลาบตูมหรือตามที่เหมาะสมเราก็สอดแนวก้านนะคะเข้าไปตรงกึ่งกลางจากนั้นก็พันติดล้อมรอบด้วยฟอลเทปค่ะ จะพันเริ่มต้นลงไปตั้งแต่ฐานคอดอกให้ได้ระยะ1นิ้วค่ะ จากนั้นเราก็จะประกอบในส่วนของใบที่1เข้าไป แต่ว่าตรงส่วนของมุมใบนะคะเพื่อนๆจะประกอบระยะตรงส่วนไหนนะคะตรงนี้เอาที่เราชอบได้เลยค่ะ จะหันฝั่งไหนก็ได้นะคะจะหันฝั่งสีด้านนวลหรือว่าด้านเงาขึ้นด้านบนก็ได้ตรงนี้แล้วแต่ความเหมาะสม จากนั้นก็พันลดต่ำลงไปค่ะให้ได้ระยะตามที่ต้องการแล้วค่อยประกอบในส่วนของใบต่อไปได้เลย เมื่อประกอบจำนวนใบครบตามที่ต้องการแล้ว เพื่อนๆก็พันตรงส่วนของฟาลเทปพันลงไปด้านล่างจนกว่าจะสุดความยาวของแนวก้านหรือตามที่เหมาะสมค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้ในส่วนของดอกกุหลาบใบตองดอกตูมในรูปแบบนี้ค่ะต่อไปนะคะเราไปดูวิธีการทำดอกบานกันเลย เริ่มต้นการทำนะคะเราก็จะทำในส่วนของการประกอบดอกบานแบบเดียวกันกับดอกตูมเลยค่ะ และป้าขอเพิ่มเติมนะคะในคลิปนี้เพื่อนๆท่านใดต้องการรับชมวิธีการทำในส่วนของใบตองให้เป็นสีเหลือง ก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้นะคะ ที่ทางช่อง YouTube PPP Channel ค่ะ เนี่ยค่ะในส่วนของใบที่1ก็จะได้ในรูปแบบนี้แล้วก็ใบต่อไปก็ทำในรูปแบบเดิมเลย หมุนพันลดต่ำลงไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ระยะตามที่เราต้องการเลยนะคะ ค่ะและเมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้ในส่วนของดอกกุหลาบทั้ง2แบบในรูปแบบนี้ค่ะ สวยงามมากๆ เพื่อนๆท่านใดต้องโทษทีค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปัดด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ